สวัสดีครับ ผมคนเล่นเกมนะฮะ มาในเกม eFootball PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คนะครับ จะเปิดแพ็คฟรีไปก่อนแล้วกันเนาะ เปิดไปก่อนเลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ iconic หรือเปล่า บาซ่าไหม โอ้บอลทองครับ ไม่รู้ว่า iconic ผมจะมาหรือเปล่านะครับ เขาคือใครเอ่ย มาครับ เปิดต่อเลยครับ แพ็กฟรี iconic ครับ iconic มาไหม iconic iconic จะมาหรือเปล่า สเปนมาแล้ว จบเลยครับ บอลเงินข้ามเลยครับ กดเข้าไปดูครับ นี่ครับ iconic นี่ครับ มี ไอเหยิน มีปุโย แล้วก็เดโก้นะครับ ไปแล้วครับ เปิดเลย ยังไงก็เป็นสเปนอยู่แล้วแหละครับ อยู่ที่ว่าจะได้ iconic หรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ โอ้ไอเฮียไม่ใช่สเปนด้วย ข้ามเลยครับ ใครไม่รู้ครับ ขายแม่งด้วย โอเคครับผม แล้วก็จะมี พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับ Worldwide นี่ครับผม มีเอ็มบัปเป้ มียันโอบัก มีมุลเลอร์ สลาตัน ผมรู้จักแค่นี้แหละครับ ขอเป็น เอ็มบัปเป้ โอบัก หรือว่า สลาตันแล้วกันเนาะ ใครก็ได้ครับ โอมาเลย บอลดัน บอลดำเท้าซ้าย ใครวะ ใครไม่รู้ครับ อัมมาวี ใครไม่รู้ครับ ไม่รู้จักเลย มาครับ เปิดต่อเลยครับ อย่าไปเสียเวลา อยากได้จริงๆคือ เอ็มบัปเป้เลยครับ เอ็มบัปเป้หรือสลาตันก็ได้ครับ มาเลย เอ็มบัปเป้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยตัวเดิมด้วยมาซ้ำอีกต่างหาก มึงจะมาเหี้ยอะไรบ่อยจังวะ มาครับ ถ้ามาสามตัวมึงมาพร้อมกันดูจับเทรดเลยนะ สเปนครับ โอบัก ไม่ใช่อีก จบเลยครับ ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ หมดไปสามร้อยทองฟรีๆเลยอย่างนี้ นะเปิดบอลดำมีอยู่สองลูกครับ เปิดไปเถอะ เปิดไปเลยครับ จะเป็นใคร ลีกอังกฤษนะครับ โอเค เป็นประตูนะครับ เบอร์หนึ่ง ดี เค อาร์ หรือเปล่า ใช่ปะ อาริซอน อ๋อ ได้อาริซอนนะครับ มาอีกลูกครับผม มาเลย แมนซิตี้ เท้าขวา เบอร์ยี่สิบเอ็ด ใครวะ เออไม่ใช่แมนซิตี้ ลาซิโอครับผม มิลินโควิดซาวิกนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ